ครับ สวัสดีครับ Error วันละข้อวันนี้นะครับ ตอนนี้มาอยู่กับข้อที่ ห้าสิบ ข้อที่ ห้าสิบ นะครับ จะมีหลักการในการดู error ยังไง ไปดูในส่วนของโน้ตกันก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะ adjective มีหน้าที่ขยายคำนามนะครับ ซึ่งตำแหน่งของ adjective เนี่ยจะวางไว้หน้าคำนามนะ ข้อที่สอง รูปสามเหลี่ยมตรงนี้เนาะ คือ in on แล้วก็ at in จะใช้กับปีแล้วก็เดือนนะครับ ส่วน on ใช้กับวันที่แล้วก็วันนะ แล้วก็ at ใช้บอกเวลานะครับ ข้อที่สามนะครับ who which that บวก verb เรียกว่าส่วนขยายนะครับ ประธานหลักอยู่ข้างหน้า แล้วก็ verb หลักจะอยู่ด้านหลังส่วนขยายนะ แล้วก็เสริมให้นิดนึงเนาะ which กับ that เนี่ยสามารถตามด้วยประธานกับ verb ได้นะครับ แต่เขาจะเรียกว่าประธานรองกับ verb รองนะ ข้อที่สี่ prepo บวกวลีคำว่าวลีนะครับ จะหมายถึงคำนามอย่างเดียวหรือว่า verb อย่างเดียวก็ได้นะ เรียกว่าส่วนขยายนะครับ หลังจากที่น้องเข้าใจกฎทั้งสี่ข้อนี้แล้ว เราลองไปทำข้อที่ ห้าสิบ ดูแล้วกันเนาะ ข้อที่ ห้าสิบ นะครับ a powerful ไต้ฝุ่น คำไหนก็ตามแต่ที่ลงท้ายด้วย full นะครับ คำคำนั้นเนี่ยเรียกว่าคำ adjective ไต้ฝุ่นก็คือพายุไต้ฝุ่นนะเนาะ มันก็คือคำอะไรครับ คำนามเนาะ adjective มีหน้าที่ขยายคำนามแล้วก็วางไว้หน้าคำนามด้วย แสดงว่า powerful คำนี้ใช้ได้เนาะ ต่อไปไปเจอ that who which that คือส่วนขยายเนาะพี่เล้งวงเล็บไว้นะครับ that ตามด้วยประธานหรือ verb ก็ได้เนาะคำว่า struck มันคือ verb ช่องสองนะครับ มาจากคำว่า strike ที่แปลว่าพุ่งชนพุ่งปะทะอะไรประมาณนี้นะ นี่ก็คือ verb นะครับ that บวก verb คือส่วนขยายเนาะ แล้วก็ไปหา verb หลักของประโยคคำว่า kill ที่แปลว่าฆ่านะ that struck ฮ่องกง in Sunday เนาะ เห็นอะไรไหมครับคำว่า in เนี่ยน่าจะผิดเนาะ หน้าวันต้องคู่กับ on นั่นเองนะ ถึงจะถูกต้องนะครับ ต่อไปเนาะ kill เติม ed น่าจะอยู่ในรูปของช่องสองเนาะ ก็น่าจะถูกแล้วนะครับ เพราะว่าเราเจอคำที่ผิดแล้ว at least แปลว่าอย่างน้อย thirty people อย่างน้อยๆเนี่ยสามสิบคนเนาะ on บนผืนแผ่นดินประเทศจีนครับ ประมาณนี้เป็นไงบ้างครับ ยากไหมข้อนี้พอได้กันเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Error วันละข้อในวันนี้ พี่เล้งก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆในการเตรียมตัวสอบได้เป็นอย่างดีเลย ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ